โยโยโยบายเมืองตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับตอนนี้ฟุตบอลเข้มข้นจริงๆนะครับโดยเฉพาะค่ำคืนนี้วันศุกร์ลีกใหญ่กลับมาเตะกันต่อนะครับบิ๊กแมตช์เนี่ยพี่เจเลือกเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเกาโชเซราอิตาลีโรม่าจะเปิดบ้านเจอกับ เอซี มิลานโรม่าเนี่ยมีแค่แต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้เวโรนามาแบบน่าผิดหวังหนึ่งต่อสองครับคืนวันนี้โจเซ่มูรินโญ่ยังหมดสิทธิ์ใช้งานสามแกนหลักนะครับทั้งเปาโลดีบาลาทัมมี่อับราฮัมซาดาอาสมูนนะครับแต่ว่าข่าวดีคือไปเซ็นยืมตัวโรเมโลลูกากูมานะครับทีนี้ต้องดูว่าจะได้โอกาสประเดิมเลยหรือไม่ครับแกนหลักก็ประตูรุยปาติซิโอนะครับเกมรับคริสมอลลิงนะตรงกลางก็มีแบรนด์คริสตันเด้ลอเรนโซเปเยกินี่นะครับอุสเซมอัวอาตัวริมเส้นอย่างเซฟานเอลชาราวีนะครับข้างหน้าอันเดียเบลอตติแล้วก็ต้องลุ้นในลายของลูกากูครับว่าจะพร้อมออกสตาร์ทเลยหรือไม่นะครับในขณะที่ เอ ซี มิลานฟอร์มดีมากนะครับชนะสองนัดรวดหกคะแนนเต็มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มโตริโนมาสี่ต่อหนึ่งนะครับเซฟานโนปิโอลี่เตรียมสัตเตรียมจัดผู้เล่นชุดใหญ่แน่นอนนะครับประตูไมเมยองครับเกมรับก็ฟิกโยโทโมริมีทางด้านของเตอ แอกนองเดสนะครับแบ็กซ้ายแดนกลางก็ลูเบนลอฟตัสชีกราเดกรูยิตนะครับแนวรุกก็นำโดยราเฟลเลอาคริสเตียนพูลิชิตตัวใหม่กองหน้าก็เป็นโอลิวิเยชีรูนะครับเท่ากับว่าถ้าแกนหลักเนี่ยจะขาดแค่อิสเบลเบนดาแซที่เจ็บเท่านั้นครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกินกันไม่ลงนะครับในบ้านโรม่าเสมอ หนึ่งหนึ่ง บ้านมิลานจบ สองสอง ครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงมากนะครับเขาอาจจะมองมิลานบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยด้วยฟอร์มการเล่นนะครับซึ่งถ้าย้อนไปดู head to head เจ็ด นัดหลังสุดที่เจอกันมิลานก็ไม่แพ้โรม่าเลยนะครับชนะไปสี่เสมอสามครับอย่างไรก็ตามครับการที่มิลานจะบุกมาชนะโรม่าถึงกรุงโรมก็ไม่ง่ายครับยิ่งโรม่าเองมูรินโญ่น่าจะเน้นสุดๆในเกมใหญ่แบบนี้ครับอย่างที่เรารู้กันว่าถ้าเกมใหญ่เนี่ยมูรินโญ่มักจะเก็บผลการแข่งขันได้แถมการได้ลูกากูมาน่าจะเพิ่มความเด็ดขาดความอันตรายในแดนหน้าขึ้นมาเหมือนกันนะครับดังนั้นเกมแบบนี้ด้วยแท็กติกด้วยการเล่นในบ้านในกรุงโรมต่อหน้าแฟนบอลครับผมมองว่าโรม่าเกมนี้ไม่แพ้ครับพี่เจตมองไม่แพ้เลยนะครับดังนั้นเกมแบบนี้วัดใจโรม่าครับไม่เสมอก็ชนะเลยครับให้เชียร์หมาป่าโรม่าเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย